พญาผีม้าบ้อง กลางป่าลึกแห่งหนึ่งในยามวิกาลเงียบสงัด เหล่าแมลงกลางคืนส่งเสียงร้องเจื้อยแจ้วขับขานทำนองของพงไพร สัตว์นักล่าบางชนิดออกเสาะหาเหยื่ออันโอชะในขณะที่เป็นเวลาพักผ่อนของเหล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายซึ่งไม่อาจรับรู้ถึงอันตรายที่มาเยี่ยมเยือน ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้มีอันตรายอยู่ทุกขณะจิต หากจะมีมนุษย์คนใดกล้าเข้ามาเพ่นพ่านในป่ายามนี้หนึ่งในนั้นคงจะหนีไม่พ้นอาชีพพรานป่า พรานศิลป์และนายก้อนสองพ่อลูกผู้ยึดอาชีพเดียวกันนั่นคือการออกล่าสัตว์เพื่อนำไปขายโดยเฉพาะเสือโคร่งลายพาดกลอนยิ่งเป็นที่ต้องการของสองพ่อลูก พรานศิลป์นั้นเจนจบและเชี่ยวชาญในทุกรหัสป่าในขณะที่นายก้อนลูกชายเพิ่งได้รับการถ่ายทอดวิชาจากแกได้เพียงไม่นาน การลงสนามจริงในครั้งนี้ย่อมสร้างความตื่นเต้นให้แก่เด็กหนุ่มอยู่ไม่น้อย ค่ำคืนนี้เป็นคืนเดือนมืดทัศนวิสัยไม่เอื้ออำนวยพรานศิลป์จึงต้องอาศัยแสงจากกระบอกไฟฉายขนาดแปดท่อนเป็นการให้แสงสว่าง นายก้อนคอยกุมไฟฉายเอาไว้ส่วนพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อกระชับปืนลูกซองคอยสดับรับฟังเสียงความเคลื่อนไหวใดๆที่จะเกิดขึ้น เวลาชั่วไม่กี่อึดใจต่อมาหูของพรานศิลป์ได้ยินเสียงย่ำฝีเท้าลงบนผืนหญ้า แกปรับสายตาให้คุ้นชินกับความมืดหันหน้าไปยังทิศทางของเสียงก็พบเข้ากับเงาดำตะคุ่มคล้ายกับกวางตัวหนึ่งกำลังเดินมาที่ริมธารน้ำ ระยะห่างคะเนด้วยสายตาไม่เกินเจ็ดวา แกสะกิดไหล่ลูกชายในทันทีนั้นเจ้าก้อนก็เหมือนจะรู้งานดีมันยกไฟฉายขึ้นสูงรอพรานศิลป์ให้สัญญาณ จังหวะที่กวางตัวนั้นทำทีเหมือนจะก้มลงกินน้ำพรานศิลป์จึงพูดขึ้นเบาๆว่า เอาเลยไอ้ก้อนส่องไฟ เจ้าก้อนเลื่อนสวิตช์ไฟฉายขึ้นลำแสงสีส้มจึงแผ่จ้าเป็นเส้นตรงไปยังร่างของกวางเคราะห์ร้ายอย่างแม่นยำ พรานศิลป์เหนี่ยวไกออกไปแทบจะในเวลาเดียวกัน กระสุนลูกปลายพุ่งออกจากรังเพลิงราวกับกระด้งประกอบกับวิถีกระสุนที่ถูกต้องแม่นยำ เจ้ากวางตัวนั้นกระโดดเหยงขาชี้ฟ้าก่อนจะตกลงมานอนแน่นิ่งอยู่ริมธารน้ำนั้น พรานศิลป์ยิ้มอย่างพอใจในความมืด รวมทั้งเจ้าก้อนเองก็ยินดีที่มีส่วนร่วมในการล่าครั้งนี้ มันคิดในใจว่าอีกหน่อยตนจะต้องเป็นพรานที่เก่งกาจไม่แพ้พ่อของมันให้ได้ ช่วงเวลาผ่านไปจนค่อนคืน ความง่วงเหงาหาวนอนเริ่มรุมเร้าเด็กหนุ่ม ผู้ยังไม่คุ้นชินกับการอดนอน มันเริ่มนั่งงนเงียนไปมาบนห้าง จนพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อสังเกตเห็น แกจึงลูบหัวของมันแล้วพูดขึ้น ง่วงก็นอนเถอะลูก อย่าฝืนไปเลย ไม่เป็นไรจ้ะพ่อ ฉันไหว พรานศิลป์ได้ยินดังนั้น แกก็หัวเราะออกมาเบาๆอย่างเอ็นดู เอ็งไม่ต้องฝืนไปหรอก สมัยพ่ออายุเท่าเอ็ง พ่อก็ง่วงแบบนี้ โดนปู่ของเอ็งเอ็ดเป็นประจำนั่นแหละ นายก้อนนึกขำในคำพูดของพ่อ และผล็อยหลับไปในเวลาต่อมา กระทั่งมารู้สึกตัวอีกที เมื่อได้ยินเสียงไก่ป่าขันเจื้อยแจ้วในยามเช้า เขาบิดขี้เกียจยันตัวออกจากกิ่งไม้ใหญ่ที่พิงอยู่ มันหันมองไปรอบๆ ไม่เห็นพรานศิลป์เสียแล้ว จึงนึกขึ้นได้ว่า พ่อคงจะลงจากห้างเพื่อไปดูเจ้ากวางที่ยิงไว้เมื่อคืน ซึ่งตามกฎของพรานป่าแล้ว การจะลงจากห้างนั้นสามารถกระทำได้เมื่อตะวันขึ้นแล้วเท่านั้น นายก้อนปีนลงจากห้าง เดินดิ่งไปยังริมธารน้ำ ตำแหน่งที่เขาจำได้ว่าเจ้ากวางเคราะห์ร้ายล้มอยู่ ที่นั่นเขาพบพรานศิลป์กำลังยืนหน้านิ่ว พิจารณากวางนั้นอย่างเคร่งเครียด นายก้อนมองไปตามที่ซากกวางนั้น ก็เห็นสิ่งประหลาด เนื้อบริเวณหน้าท้องของมันแหว่งโหว่ออกไปขนาดพอที่จะใช้หัวคนลอดเข้าไปได้ จึงถามโพล่งออกมาในนาทีนั้นว่า เสือมันมากินเหรอพ่อ เมื่อคืนฉันหลับไม่รู้เรื่องเลย พรานศิลป์หันมามองหน้าลูกชาย ก่อนจะเอามือลูบคางอย่างหนักใจ เขาทรุดเข่าลงข้างหนึ่ง สังเกตซากกวางนั้นอย่างถี่ถ้วน ก่อนจะตอบกลับมาว่า ไม่หรอกลูก แถวนี้ไม่มีรอยเท้าไอ้ลายเลย แถมแผลที่หน้าท้องนี่ มันก็ไม่ใช่รอยกัดถึงจากเขี้ยวเสือ ถ้างั้นมันคืออะไรล่ะพ่อ นายก้อนเริ่มสนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฝ่ายพรานศิลป์แกผุดลุกขึ้นยืน ชี้ให้นายก้อนมองไปที่พื้นอีกด้านหนึ่งของซากกวาง เมื่อนายก้อนมองตามไป สิ่งที่มันพบก็คือรอยเท้าเป็นกีบขนาดใหญ่ เห็นแค่นั้นก็พอจะรู้แล้วว่าเป็นรอยเท้าของม้า นี่มันหมายความว่ายังไงกันพ่อ แถวนี้มีม้าป่าด้วยเหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน พรานศิลป์ถอนหายใจ แกตอบกลับลูกชายอย่างจนปัญญาว่า พ่อก็ไม่รู้ เมื่อคืนตอนที่เอ็งหลับ พ่อได้ยินเสียงร้องคล้ายกับม้า เหมือนมันจะมาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเดินมากินน้ำเหมือนสัตว์ตัวอื่นๆ แต่นอกจากรอยเท้าของมัน กับไอ้กวางตัวนี้ พ่อก็ไม่เห็นรอยเท้าเสือหรือสัตว์กินเนื้ออะไรเลย แล้วกันสิพ่อ ม้าที่ไหนมันจะมากินกวาง พรานสองพ่อลูกยืนงุนงงกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะช่วยกันแล่เนื้อส่วนที่พอจะใช้ได้จากซากกวางและเก็บข้าวของเดินทางออกจากป่าแห่งนั้นด้วยความผิดหวัง ใช้เวลาเดินเท้าอยู่หลายชั่วโมงสองพ่อลูกก็ลุเข้าสู่เขตป่าโปร่งอันเป็นเส้นทางย้อนกลับไปยังหมู่บ้าน ในเวลานั้นตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ทั้งสองจึงพากันหยุดพักที่ใต้ร่มไม้ใหญ่หยิบเอาข้าวเหนียวกับเนื้อแห้งออกมาเคี้ยวกินพอประทังชีวิต กะว่าพอมีแรงจะออกเดินทางต่อเพราะใกล้จะเข้าเขตหมู่บ้านอยู่แล้ว คืนนี้จะได้ไม่ต้องนอนค้างแรมในป่าอีกหนึ่งคืน พรานศิลป์แบ่งเนื้อแห้งของตนให้ลูกชายเพิ่มเพราะนายก้อนอยู่ในวัยรุ่นอายุสิบหกปีเป็นวัยที่ต้องการสารอาหารหรือวัยที่เรียกว่ากำลังโตนั่นเอง ฝ่ายนายก้อนก็ยิ้มรับในความเมตตาของพ่อ สองพ่อลูกต่างกินอาหารร่วมกันอย่างมีความสุขตามอัตภาพของคนบ้านป่าจนกระทั่งอิ่มหนำแล้วพรานศิลป์คว้าปืนลูกซองสะพายไหล่เก็บข้าวของเตรียมจะเดินทาง แต่แล้วประสาทหูของพรานป่าที่ได้รับการขัดเกลามาอย่างโชคโชนกลับรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวบางอย่างในดงทึบเบื้องหลัง แกพยายามสดับเสียงนั้นอย่างตั้งใจพลางยกมือเป็นสัญญาณให้นายก้อนระวังตัว พรานศิลป์ได้ยินเสียงฝีเท้าคู่หนึ่ง ผะแรกแกมั่นใจว่ามันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตามหลังแกมาแน่ๆจึงหันมาบอกลูกชายว่า ไอ้ก้อนมีคนตามเรามามันอยู่ข้างหลังห่างไปไม่เกินสิบวาเอ็งระวังตัวด้วย นายก้อนหยิบปืนแก๊ปกระบอกเก่าของพรานศิลป์ขึ้นมากระชับมือไว้ประสาททุกเส้นตื่นตัวพร้อมพริบตาต่อมาเสียงฝีเท้าที่พรานศิลป์ได้ยินก็ค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นกลายเป็นกึ่งเดินกึ่งวิ่งคราวนี้พรานศิลป์ถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกเมื่อประสาทหูของแกจับสังเกตได้ว่าฝีเท้านั้นแปรเปลี่ยนเป็นการห่อตะบึงแบบเดียวกับม้าแกเบิกตาโพลงหันไปมองลูกชายก่อนจะพูดเสียงดังลั่น เฮ้ยไอ้ก้อนท่าไม่ดีแล้วโว้ยรีบวิ่งไปที่หมู่บ้านให้เร็วที่สุด นายก้อนผู้ไม่เคยสงสัยในคำสั่งของพ่อแม้สักครั้งกลับตัวใส่เกียร์หมาวิ่งแนบอย่างรวดเร็วตามมาด้วยพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อ แกคิดในใจว่าอาจจะเป็นฝูงม้าที่แตกตื่นหนีอะไรบางอย่างวิ่งมาทางนี้หากเป็นเช่นนั้นจริงแกกับลูกชายไม่ควรขวางหน้าม้าทั้งฝูงด้วยประการทั้งปวง พรานศิลป์วิ่งไปได้พักเดียวเสียงฝีเท้าม้าก็เริ่มดังกระชั้นชิด แกหมอบลงกับพื้นด้วยสัญชาตญาณเตรียมจะกลิ้งตัวหลบ ทว่าภาพที่แกเห็นเมื่อหันหลังไปมองกลับเป็นชายหนุ่มผมเผ้ารุงรังดวงตาแดงฉานแต่ท่อนล่างกลับหาใช่มนุษย์ไม่มันคือร่างของม้าหนุ่มสีดำทมิฬกำลังวิ่งกวดไล่แกมา เมื่อมันเห็นพรานศิลป์หมอบตัวลงมันจึงชะงักตัวเล็กน้อยก่อนจะกระโจนข้ามหัวของแกไป ในวินาทีนั้นพลานศิลป์รู้สึกวิงเวียนศีรษะมีเสียงลั่นแปรปราบในแก้วหูก่อนที่เลือดสดๆจะไหลออกมาจากหูทั้งสองข้างและรูจมูก นายก้อนหันกลับไปเห็นเหตุการณ์นั้นมันตะลึงลานทำอะไรไม่ถูกส่วนพลานศิลป์แกตะโกนกลับไปหาลูกชายด้วยเสียงสั่นเครือว่า หนีไปไอ้ก้อนไม่ต้องห่วงพ่อ นายก้อนเห็นม้าประหลาดไล่กวดมาติดๆจึงไม่ได้คิดลังเลอะไรอีกต่อไป มันเร่งฝีเท้าแบบแข่งนรกตรงไปยังถนนดินแดงที่เห็นอยู่เบื้องหน้าไม่ไกลมากนัก แรงหนุ่มถูกรีดออกมาใช้จนมันลุออกจากป่าแห่งนั้นแล้วสะดุดล้มลง ความเหนื่อยล้าทำให้นายก้อนเริ่มจะเป็นลม ก่อนที่เขาจะหมดสติไปภาพตรงหน้าอันเรือนรางก็เผยให้เห็นว่าเจ้าคนครึ่งม้านั้นเดินวนไปเวียนมาตรงราวป่าไม่ได้ติดตามออกมา ชาวบ้านที่กลับจากการเฝ้านามาพบร่างของนายก้อนแล้วจำได้จึงหามมันกลับเข้าหมู่บ้าน หลังจากแก้ไขจนฟื้นคืนสติแล้วนายก้อนมีอาการหวาดผวาครั้นพอถามถึงพรานศิลป์พ่อของมันนายก้อนก็ร้องไห้โฮ สองผัวเมียชาวบ้านที่ช่วยเหลือนายก้อนไว้ต้องปลอบประโลมมันอยู่พักใหญ่กว่าเด็กหนุ่มจะเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ฝ่ายผู้เป็นสามีเมื่อได้รับรู้จึงรีบไปที่บ้านของกำนันปังแล้วถ่ายทอดเรื่องราวให้กำนันได้ฟังอีกที ถ้าเป็นอย่างที่ไอ้ก้อนมันเล่าจริงฉันว่ามันต้องเป็นผีม้าบ้องแน่ๆ แต่เอ็งแน่ใจนะว่าเด็กมันไม่ได้หลอนไปเองน่ะกำนันปังถามชายหนุ่มผู้มาแจ้งข่าวอีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ฉันว่าไม่น่าใช่นะพ่อกำนันตอนที่มันเล่ามันหายจากอาการตกใจแล้วอีกอย่างพ่อมันหายไปทั้งคนคงไม่ปั้นเรื่องมาโกหกแล้วหรอก แล้วเอ็งล่ะว่ายังไงไอ้โทนลูกพ่อ กำนันปังหันไปถามลูกชายของแกที่ยืนพิงหัวบันไดบ้านอยู่ นายโทนยันตัวขึ้นยืนตรงแล้วตอบกลับมาว่า ฉันว่าถ้าไม่มีมูลไอ้เด็กนั่นมันไม่กล้าพูดหรอก ถึงฉันจะไม่เคยเห็นว่าไอ้ผีม้าบ้องหน้าตามันเป็นยังไงแต่ว่าเราควรออกค้นหาตัวพรานศิลป์ให้เจอซะก่อน กำนันปังยิ้มอย่างภูมิใจในความเฉลียวฉลาดของลูกชาย แกกับลูกนำลูกบ้านหลายสิบคนเข้าป่าออกตามหาตัวพรานศิลป์ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ทุกคนก็ได้พบร่างนายพรานรุ่นใหญ่นอนตายอยู่ลึกเข้าไปในป่ามากพอสมควร ไม่เหมือนกับคำบอกเล่าของนายก้อนที่ว่าตนกับพ่อได้ปะทะกับผีม้าบ้องที่ราวป่าใกล้หมู่บ้าน ต่างคนต่างพากันตะลึงกับสภาพศพ ที่มีร่องรอยการถูกทำร้ายเหมือนถูกของแข็งกระแทกไปทั่วร่างกายเลือดไหลออกจากทุกทวาร กำนันและนายโทนสีหน้าเคร่งขรึมรู้สึกได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันชักไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว พ่อ มีคนตายทั้งคนแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะ นายโทนโพล่งขึ้นมาอย่างตกใจ นั่นนะสิโถ่เว้ยฝีมือใครกันวะเนี่ยหมู่บ้านเราไม่เคยมีผีม้าบ้องอาละวาดมาก่อนนี่วะ กำนันปังโกรธจนหนวดกระดิก ในขณะที่เหล่าลูกบ้านพากันสับสนอลหม่านกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกคนพากันส่งเสียงซุบซิบหารือกันลั่นจนกระทั่งนายโทนพูดขึ้นว่า ทุกคนไม่ต้องตกใจ เรากลับไปตั้งหลักกันที่หมู่บ้านก่อนแล้วเอาศพลุงศิลป์ไปทำพิธีทางศาสนาให้เรียบร้อยส่วนเรื่องไอ้ผีม้าบ้องไปหาทางจัดการมันอีกที ชาวบ้านทุกคนเห็นด้วยกับคำพูดของนายโทน บุตรชายของกำนันผู้นี้แม้จะอยู่ในวัยรุ่นแต่ก็เฉลียวฉลาดและมีความเป็นผู้นำสูงพอๆกับผู้เป็นพ่อ ลูกบ้านบางคนช่วยกันหามร่างของพานศิลป์และพากันเดินทางออกจากป่าแห่งนั้นทันที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่ฟ้าเริ่มมืดลง กลุ่มคนนับสิบชีวิตเดินทางกันมาได้ไม่ทันไรแสงของดวงอาทิตย์ก็หรี่ลงจนไม่สามารถเดินทางต่อได้ กำนันปังตัดสินใจให้ทุกคนหยุดพักลงก่อนเพราะระยะทางกลับยังอีกไกลโข กองไฟย่อมๆถูกก่อขึ้นเพียงเพื่อให้แสงสว่างและแก้ความหนาวเหน็บในตอนกลางคืน สองพ่อลูกอย่างกำนันปังและนายโทนนั่งหารือกันข้างกองไฟนั้น พ่อ ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆพิกลนะ พ่อจำได้ไหมคนที่ช่วยไอ้ก้อนเขาเล่าว่า พลานศิลป์เจอไอ้ผีม้าบ้องนั่นไม่ไกลจากหมู่บ้านแต่นี่เราเดินเท้ากันมาเป็นกิโลกิโลเลยนะกว่าจะเจอศพ หืม เอ็งหมายความว่ายังไงแล้วลูกไหนลองอธิบายมาสิ ฉันคิดว่าฆาตกรที่ฆ่าลุงศิลป์มันมีความจำเป็นอะไรถึงต้องเคลื่อนย้ายศพเข้ามาไกลขนาดนี้ กำนันปังและนายโทนต่างมองหน้ากันก่อนที่ความคิดหนึ่งจะผุดขึ้นและมันเป็นความคิดที่ตรงกันราวกับปาฏิหาริย์
มันหล่อเราเข้ามา
มันล่อเราเข้ามา สองพ่อลูกพูดขึ้นพร้อมกันพลันเสียงร้องคล้ายกับม้าก็ดังขึ้นในไม่กี่วินาทีต่อมาพร้อมๆกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของลูกบ้านหนุ่มที่เฝ้าเวรยามอยู่รอบนอก กำนันปังคว้าปืนพกที่เอวโยนส่งให้นายโทนพร้อมกับขึ้นลำกล้องปืนลูกซองแฝดประจำกาย แกเหลือบไปเห็นดวงตาคู่หนึ่งแดงโชติช่วงอยู่ในความมืดมิด พวกลูกบ้านที่ต่อคบเพลิงจากกองไฟแล้วยืนเฝ้ายามอยู่นั้นค่อยๆหายไปทีละคน คบเพลิงที่เห็นเมื่อแรกมีอยู่หลายสิบอันขณะนี้ทยอยดับลงไปทีละดวงเจ้าผีม้าบ้องออกอาละวาดควบตะบึงฝีเท้าวิ่งไปรอบๆรวดเร็วเหมือนเงาปีศาจ กำนันปังกับนายโทนไม่กล้าที่จะเหนี่ยวไกเพราะกลัวลูกบ้านจะโดนลูกหลงได้แต่หันหลังชนกันเพื่อดูเชิงของมันเท่านั้น ร่างของลูกบ้านบางคนลอยหวือเหมือนถูกถีบด้วยเท้ามหายักษ์กระเด็นกระดอนเหมือนเป็นเพียงวัตถุไร้น้ำหนัก เสียงโอดครวญอย่างเจ็บปวดดังระงมไม่ขาดสาย ถ้าไม่ดีซะแล้วพ่อพวกเราเสร็จมันไปหลายรายแล้วเอาไงดี นายโทนตวาดเสียงลั่นกำนันปังชักปืนลูกซองยิงไปยังตำแหน่งของดวงตาเจ้าผีร้ายก่อนจะร้องสั่งแผนการอันชาญฉลาดขึ้น พวกเราตัวใครตัวมันโว้ย คำสั่งของกำนันไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะทุกคนต่างพร้อมใจปฏิบัติเช่นนั้นตั้งนานแล้ว เหล่าชาวบ้านที่ยังเหลือรอดปลอดภัยใส่เกียร์หมาวิ่งแซงกำนันไปอย่างไม่คิดชีวิต คงเหลือแต่นายโทนและกำนันปังที่อยู่รั้งท้ายคอยใช้ปืนยิงคุ้มกันให้พวกชาวบ้าน ส่วนศพของพรานศิลป์ถูกทิ้งไว้ที่เดิมเพราะไม่มีใครมัวมาห่วงพะวงในวินาทีอันคับขันนี้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วทุกคนก็รู้ถึงราวป่าเห็นถนนดินแดงเส้นเดิมอยู่ตรงหน้า กำนันปังกระหน่ำปืนลูกซองรัวใส่เจ้าผีม้าบ้องที่ไล่ตามมาจนจะถึงตัว จนกระสุนเกลี้ยงฉาด นาทีนั้นกำนันจึงตะโกนขึ้นว่า ออกไปก่อนไอ้โทนกำนันปังตะโกนลั่นใช้ขาข้างขวาผลักเข้าที่กลางหลังของลูกชายอย่างแรงด้วยอารามเร่งรีบ จนนายโทนล้มหน้าขมำถลายไปกับพื้นดินหวิดเสียโฉมในขณะที่ตัวแกเองก็เสียหลักล้มหงายหลังเจ้าผีม้าบ้องกระโดดยกขาคู่หน้าหมายจะกระทืบใส่ทรวงอกของกำนันให้ป่นปี้ วิบตาที่ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อมนายโทนฉวยโอกาสนั้นลั่นไกออกไปในทันที กระสุนนัดนั้นตรงเข้าที่เบ้าตาซ้ายของมันอย่างถนัดถนี่ เจ้าผีร้ายส่งเสียงคำรามอย่างโกรธแค้นและเจ็บปวด ดวงตาข้างที่เหลือจ้องมองมาทางนายโทนแฝงไปด้วยความอาฆาตมาตร้ายกีบเท้าหน้าของมันตะกุยพื้นดินปราจากร่างของกำนันปังแล้วตรงรี่เข้าหาชายหนุ่มที่ฝากรอยแผลไว้ที่ดวงตาของมันทันที ฝ่ายนายโทนพยายามลั่นไกสวนออกไปทว่ากระสุนทั้งเจ็ดนัดในรังเพลิงกลับเกลี้ยงฉาดลงไปในนาทีอันคับขันเขารีบพุ่งตัวหลบไปอีกด้านหนึ่งให้พ้นระยะจู่โจมแต่ยังไม่ทันจะยันตัวลุกขึ้นเจ้าผีม้าบ้องหยุดฝีเท้าลงแล้วหันกลับมาทางเป้าหมายเดิมอีกครั้งคราวนี้ลูกชายกำนันปังไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไปการจู่โจมครั้งนี้คงจะปิดฉากเขาลงในไม่ช้า เจ้าม้าปีศาจออกวิ่งตรงเข้าใส่ร่างชายหนุ่มอย่างรวดเร็วนายโทนหลับตาลงอย่างปรงตกกับชีวิตแต่วิบตาต่อมากลับมีเสียงปืนแผดสนั่นขึ้น นายโทนลืมตาขึ้นเขาเห็นร่างของเจ้าผีม้าบ้องล้มกลิ้งดีดดิ้นขาเหยียดตรงมันแสดงออกถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสเมื่อมองเลยร่างของมันไปก็พบเข้ากับไอ้ก้อนเด็กหนุ่มผู้เสียพ่อไม่นานมานี้มันยืนจังก้าถือปืนลูกซองของพรานศิลป์ผู้เป็นพ่อไว้ในมือ เป็นยังไงบ้างพี่โทนกำนัน มันร้องถามขึ้นในขณะเดียวกันกับที่จ่อปลายกระบอกปืนไปยังร่างของไอ้ผีม้าบ้องเพื่อรอดูท่าทีว่ามันจะลุกขึ้นสำแดงฤทธิ์อีกหรือไม่ แต่ก็นิ่งสนิท ขาท่อนล่างที่เป็นม้าสีดำทมิฬค่อยๆหยุดการเคลื่อนไหว ส่วนร่างกายท่อนบนที่ยังเป็นมนุษย์ ใช้สองมือไขว่คว้ามายังร่างของนายก้อนเหมือนกับมันยังอาฆาตในตัวของเด็กหนุ่ม ไม่นานแขนคู่นั้นก็ร่วงผลอยลงไปวางแนบลำตัวหยุดนิ่งไปเช่นกัน ทั้งกำนันปังและนายโทนรอดพ้นวิกฤตครั้งนี้มาได้อย่างฉิวเฉียด ขอบใจเอ็งมากนะไอ้ก้อน ถ้าพี่กับพ่อไม่ได้เอ็งคงจะแย่ นายโทนกล่าวขอบใจเด็กหนุ่มแล้วเดินเข้าไปตบไหล่อย่างรักใคร่ ส่วนกำนันปังแกพยุงร่างที่บอบช้ำลุกขึ้นยืนและพูดกับไอ้ก้อนว่า ไอ้ก้อนเอ้ย ต่อไปนี้เอ็งคิดซะว่าข้ากับไอ้โทนเป็นพ่อแล้วก็พี่ชายแท้ๆของเอ็งก็แล้วกัน ข้าสองคนจะช่วยกันดูแลเอ็งแทนพรานศิลป์พ่อของเอ็ง เอ็งมาอยู่กับข้าเถอะนะ กำนันกล่าวออกมาจากใจจริงเพราะได้เห็นน้ำใจของไอ้ก้อนที่เสี่ยงชีวิตเข้ามาช่วยแกในขณะที่พวกชาวบ้านต่างหนีตายกันจ้าละวัน ไอ้หนุ่มน้อยยกมือขึ้นพนมแล้วกล่าวว่า ฉันขอบใจพ่อกำนันแล้วก็พี่โทนมากนะจ๊ะที่เมตตาฉัน เออเออไม่เป็นไร ต่อไปนี้เอ็งเป็นลูกข้าอีกคนนึงแล้ว เอาละช่วยกันเอาศพพ่อของเอ็งออกไปทำพิธีทางศาสนาให้เรียบร้อยเถอะ ทั้งสามคนจัดการเผาร่างของไอ้ผีม้าบ้องในป่าแห่งนั้นก่อนนำพาร่างของพรานศิลป์ออกมาจากป่า หลังจากนั้นเป็นต้นมากำนันปังจึงรับเอาไอ้ก้อนมาเลี้ยงดูเหมือนบุตรชายอีกคนหนึ่งซึ่งนายก้อนก็รักใคร่ในตัวนายโทนเหมือนพี่ชายแท้ๆและยังกตัญญูคอยดูแลกำนันปังจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นๆจะได้มาฟังด้วยกันนะครับ ช่วงนี้แอดอาจไม่ได้ลงคลิปบ่อยมากเหมือนเมื่อก่อนแต่ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ฟังติดตามรับชมผลงานและสนับสนุนช่องสัมปรายภพ Channel ให้เติบโตกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดมินวินต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า